สี่กุมภาวันวาเลนไทน์ ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ จากใจดวงนี้ที่มันละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวันลืม กุหลาบสีแดงที่มอบแด่คุณ มิกมิกมิก
โอ้ยตายแล้ว เป็นไรอ่ะ เป็นไรอ๋อ โอ้ควายมันตื่นตกใจเสียงกลองยาว ควายใคร เหรอ
ขายด้วยขายด้วยควาย
ไปไป
ควายกันเนี่ยช็อตเด็ดนะ
ใช่
หมดสนุกเลย
กี่ตัว อืมยาวเต้น
ควายควายเป็นโลกลงยาว
ต้องหยุดแสดงชั่วครู่ก่อนท่านผู้ชมเพราะว่า ฝุ่นก็เยอะควายมันตื่นตระหนกตกใจเสียงกลองยาวอือหือ นู่นไปนู่นแล้วน่ะ ไปเข้าป่าแล้ว ควายมัน เจ้าของอยู่นู่นนู่นเจ้าของ น่าน น่าน น่าน
เดี๋ยวพักก่อนก็ได้ แล้วนายไปพักนู่นก่อนแยกไป เอาไปมาถึงต้นก่อนก่อนค่อยมาเล่นต่อ
ไปนู่นไปนู่นไปเลย
เอาเลย เอาเลยแยกเลยไปพักสามแยกเลยไป
ยัง อีกไปนู่นอีก อันนี้เพิ่งหมู่สิบห้านั่นหมู่สิบ ต่อไปไม่รู้เขาจะไปเส้นนี้หรือเส้นนู้นน่ะ เพราะว่ามัน จะถึงวัดน่ะ คงไปนู่นแหละไม่ไปนี่แหละไปนู่น
โอ้ เมื่อกี้เกิดเหตุการณ์บ่คาดคิดขึ้นครับผม ไม่บ่เคยพอกองเงาครับตื่นกองเงาป่ะนี่ <laughs> เอาเขามาจัดกับขบวนกันไหมครับผม ขี้ฝุ่นก็อยากไงในจะหน่อยเต็มเขียวกันแล้วตอนนี้
ให้กลองยาวกินบ้างน้ำน่ะ เออมันกินได้ไหมมันตีกลองอยู่ให้มันกินก่อนให้เขากินน่ะ กลองยาวน่ะให้เขากินก่อน ให้กลองยาวดื่มก่อนได้ไหม
เอาไหมเอาลุงเอาน้ำไหม
ไม่ไม่ให้กลองยาวดื่มน่ะ
ดาวได้เลย
ดื่มน้ำ ดื่มน้ำได้ไหม
เช็คเช็คเอาพี่น้องขยับไปทางหน้าเจ้าหน่อยครับผม ขยับไปด้านหน้านิดนึงครับ ไอ้กองเงาขึ้นมาถึงปูนกันเนาะ โอ้ มีคนใจดีพอเนาะหาแนวมาให้จานดนตรีกินจะหน่อยครับข้อเริ่มจีแหงแล้วครับ อยากได้แต่แนวอันมีฟองกันแล้วเหลียงๆ มีน้ำเจ๊กฮวยไหมครับผม มีน้ำเจ๊กฮวยให้จะหน่อยพอเนาะข้อแห้งแน่นอน
เอาเลยครับ
ที่พูดกันไงใช่คว้าบน
เอาไปเล่นต่อ เอาเลย